True Move H 4G LTE และ 3G Nissan Navara ผลิตภัณฑ์อาหาร CP
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Reality ฝีมือคนไทยนะครับที่ต้องการเฟ้นหาแอคชั่นสตาร์คนใหม่ในประเทศไทย เพราะนี่คือรายการ Martial Warrior ชิงฝัน Action Star โดย True Move H 4G LTE และ 3G นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นักชิงฝันของเรานั้นเหลือ 12 คน ซึ่งทางรายการนั้นจะต้องเฟ้นหาผู้ชนะเพียงแค่ 2 คนเท่านั้นนะครับนั่นคือชาย 1 หญิง 1 ซึ่งจะได้รับเงินรางวัลสูงสุดคนละ 1 ล้านบาทและได้รับรถยนต์นิสสันนาวาร่าคนละ 1 คันครับ
รางวัลอันยิ่งใหญ่ของ Martial Warrior ชิงฝันแอ็คชั่นสตาร์สำหรับผู้ชิงฝันที่ชนะทั้งชายและหญิง จะได้รับเงินรางวัลคนละ 1 ล้านบาท พร้อมทั้งรถยนต์นิสสันนาวาร่าอีกคนละ 1 คัน และก้าวมาเป็นแอคชั่นสตาร์คนใหม่ของวงการบันเทิงไทย
และคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ Warrior Academy ครับซึ่งสถานที่แห่งนี้นั้นจะเปิดโอกาสให้น้องๆทั้ง 12 ท่าน ได้เรียนรู้ทางด้านการแสดงและฝึกฝนอย่างหนักนานนับเดือนทั้ง 8 ศาสตร์ศิลปะการต่อสู้เพื่อความสมบูรณ์แบบที่สุดที่จะกลายเป็นแอคชั่นสตาร์คนใหม่ของประเทศไทยครับและธีม week ในวันนี้โจทย์จะเป็นอะไรจะกระชากวิญญาณนักบู๊ของพวกเขามากแค่ไหนไปชมกันเลยครับ
ถ้ากำลังถึงจิตถึงก็ไปได้ อย่างน้องพลอยอาจจะไม่ถึงนัก กำลังหมดไปเรื่อยๆ ก็จะยิ่งหมดแรงไปท่าก็ไม่สวยเท่าไหร่ วินจากท่าไม่สวยเลย
จะทำให้ชีวิตหนูและครอบครัว ดีขึ้นกว่าเดิม
ว่าเท้าไปเลยถ้าจะเตะ ขาตวัดไปเลยขาตวัดไปเลย
ครับ รับน้องหน่อยรับน้องหน่อยมันนั่นแหละเป็นคนเข่ามึง มันนั่นแหละเป็นคนเข่ามึงไปอุ้มมัน
คณะกรรมการทั้ง 4 คนก็พร้อมแล้ว ที่จะมาแจ้งกฎกติกาในการอยู่ร่วมกันของผู้ชิงฝันใน Warrior Academy แห่งนี้
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Academy แห่ง Martial Warrior การก้าวจะเป็น Action Star คุณจะต้องมีความพร้อมทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ และอย่าลืมว่าคุณต้องบู๊ได้และแสดงได้ บุคคลใดที่มีไหวพริบทางด้านการแสดง และมีความพร้อมทางด้านร่างกาย บุคคลนั้นก็พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ตำแหน่ง Action Star
กฎกติกามารยาทของผู้ชิงฝันทุกคนต้องปฏิบัติตามในการอยู่ใน Academy Martial Warrior แห่งนี้ เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของครู ไม่แสดงกริยา ก้าวร้าวต่อเพื่อนและครู ไม่แทรกแซงก่อกวนในการเรียนการสอนของกิจกรรมใน Academy หากไม่ปฏิบัติตามหรือฝ่าฝืนระหว่างดำเนินรายการ ทางรายการสามารถปลดคุณออกจากรายการได้ทันที
วันนี้เราก็จะมีการแบ่งทีมออกมาเป็น2ทีม เรียกชื่อแล้วให้ก้าวออกมาด้วยค่ะ ทีมที่1 สตีเวน รถเมย์ จูน ใหญ่ ไฟซอน และฟ้า ทีมที่2 ยาว เมเม่ แชมป์ วิน พลอย และวันวาน และสัปดาห์นี้ผู้ชิงฝันฝ่ายชายก็จะถูกคัดออก 1 คน แต่สำหรับฝ่ายหญิงยังมีการแข่งขันกันอยู่ และที่สำคัญเราก็มีรางวัลพิเศษสำหรับผู้หญิงคนไหนที่ได้คะแนนสูงสุดในสัปดาห์นี้ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
The Martial Warrior Academy is the first step to being an action star. You need to be prepared, focused, and dedicated. It's also important to enjoy your time here. Susu Krap.
นอกจาก judges หรือว่ากรรมการทั้ง 4 ท่านที่จะมาคอยดูแลผู้ชิงฝันทั้ง 12 คนของเราอย่างใกล้ชิดแล้วนะคะ เรายังมีอีกท่านหนึ่งที่ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญ เพราะเป็นบุคคลต้นแบบของวงการภาพยนตร์ไทย เพราะเป็นผู้ผลักดันภาพยนตร์ไทยให้โด่งดังไปในวงการภาพยนตร์ระดับโลก คุณปรัชญาปิ่นแก้วค่ะ
ยินดีต้อนรับครับสำหรับ ผู้ชิงฝันแอ็คชั่นสตาร์ทั้ง 12 คน ก็ดีใจครับที่ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเจอพวกเรา พวกเราเป็นแค่เริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับในการที่จะไปสู่ความฝันในการที่จะอยู่เบื้องหน้าของหนังแอคชั่นนะครับ คุณสมบัติของนักแสดงทางด้านนี้นะฮะไม่รู้สิผมคิดว่าบางทีความเก่งไม่ใช่ที่สุด แต่เสน่ห์สำคัญกว่า เสน่ห์ในที่หมายถึงว่า เวลาเราแสดง แอคชั่นของเราเนี่ย แสดงความสามารถของเราเนี่ยมันลงตัวเข้ากับรูปลักษณ์เข้ากับรูปร่างของเราบางคนอาจจะไม่หล่อไม่สวยแต่พอเล่นแล้วมันดูหล่อดูสวย อยากจะฝากไว้ว่าพวกเราจะต้องทำงานหนักขึ้นจะต้องเก่งมากขึ้นพูดง่ายต้องเป็นตัวจริง วันนี้ผมเห็นแววตาพวกคุณทุกคนเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าพวกคุณเนี่ยคือผู้ชิงฝันจริงๆผู้ชิงฝันแอคชั่นสตาร์แล้วก็ ผมเชื่อว่าพวกคุณมีโอกาสเป็น star ไม่ว่าคนไหนจะเข้ารอบสุดท้ายยังไงก็ตามแต่ผมว่าทุกคนเป็นได้ ผมเชื่ออย่างนั้น นะครับผมว่าพวกเราไปถึงสุดทางแล้วก็มาเจอกันที่ปลายทางนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จุดหมายของเรามันอยู่ที่เราจะไขว่คว้า ทางเดินของเรามันอยู่ที่การก้าวไปข้างหน้า
และในสัปดาห์แรกศาสตร์ที่ผู้ชิงฝันของเราทั้ง 12 คนจะได้เรียนรู้นั่นก็คือ ศิลปะการใช้อวัยวะเป็นอาวุธ เป็นสุดยอดศิลปะการต่อสู้ และที่สำคัญเป็นการต่อสู้ที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ
ศาสตร์การต่อสู้ในสัปดาห์แรกคือมวยไชยา ศาสตร์ศิลปะการต่อสู้ของไทยที่ใช้อวัยวะเป็นอาวุธ โดยมวยไชยาจะสอนตั้งแต่การป้องกันตัวแบบ 4 ปอ คือป้อง ปัด ปิด เปิด ซึ่งเป็นท่าสำคัญที่สามารถป้องกันตัวได้ตั้งแต่หัวแม่เท้ายันเส้นผม มวยไชยาเป็นหนึ่งในสายมวยที่ถูกเลือกให้เป็นหน่วยที่คอยดูแลอารักขาความปลอดภัยของพระมหากษัตริย์ในสมัยโบราณ เนื่องจากเป็นวิชาหลวงของเจ้านายชั้นสูง ไม่ใช่วิชาการต่อสู้ที่ชกกันเพื่อหาเลี้ยงชีพเพียงอย่างเดียว ยังหมายถึงปกป้องแผ่นดินเกิด ตลอดจนอารักขาเบื้องพระยุคลบาทอีกด้วย และผู้ที่สืบทอดศิลปะการต่อสู้มวยไชยาอันล้ำค่านี้ คือครูแปลง ผู้ฝึกสอนมวยไทยไชยา ซึ่งท่านได้รับเกียรติให้มาเป็น team master ให้กับผู้ชิงฝันในวันนี้
สวัสดีครับ นะครับก่อนเรียนก็เราจะมาคุยสักนิดนึงเรื่องของมวยไชยานะครับเป็นอย่างไร มีใครเคยได้ยินมวยไชยามาก่อนไหมได้ยินนะครับคงได้ยินบ้างนะครับเพราะฉะนั้นทีนี้ตอนนี้เราจะเล่าประวัติคร่าวๆนะครับไชยาจริงแล้วเป็นมวยที่ ไม่ใช่มาจากไชยาโดยตรงนะครับมวยไชยาเป็นมวยที่มาจากวังหลวงเป็นมวยรบที่ใช้รบทัพจับศึกเรื่อยมาและมวยนี้สอนเฉพาะในวังเท่านั้นมาก่อนและมวยไชยาเป็นมวยโบราณที่มีครบทุกกระบวนการ ก่อนเรียน ของโบราณมีประวัติประเพณีนะครับก็จะมีการกล่าวสัจจะกันนะครับแล้วก็มีนั่งสมาธิตัดตนแล้วก็เริ่มต้นของเรานะครับ
พอเจอครูแปลงใช่ไหมคะ ตกใจค่ะ ทำไมถึงตกใจ เพราะว่าครูแปลงเป็นมวยไชยา พอรู้มาสมควรอยู่ว่าครูแปลงคือครูมวยไชยา ของหนูเรียนมาคือมวยโคราชค่ะ แต่ว่าของครูแปลงจะ อีกแนวหนึ่งของหนูอีกแนวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็พอได้เข้าแบบครูแปลงมาสอนมาเรียนมาบอกว่าอย่างเงี้ย โอ้โห พี่ หนักเอาการอยู่ค่ะ
1 2 3
No, not worried, because I've been training Muay Thai, but it was very different because this is like Muay Chaiya, which is different from Muay, like the Thai boxing in the ring.
รับ ให้อยู่ท่านี้นะครับแล้วเตะเท้าซ้ายที่อยู่มุมนี้เรียงไปหาเขาปุ๊บแล้วหมุนออกมาตั้งได้เลี่ยมพอดี นะครับแล้วก็กลับไป
โอ้โฮ <chuckles> ช็อกมากเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะต้องมาเรียนมวยไชยาค่ะ คือเมย์ไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับมวยมาก่อนเลยค่ะ ตอนแรกมองพี่เขาแรกๆเมย์ก็คิดว่าอาจจะง่ายอาจจะไม่ใช้แรงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอลองมาฝึกซ้อมดูพอมาลองใช้จริงดูคืออาจารย์ซ้อมแบบว่าโหดมากเลยอะค่ะอาจารย์ดูจริงจังมากๆก็เลยต้องจริงจังไปกับอาจารย์ด้วยค่ะต้องทุ่มเทสุดๆเลยค่ะใช่มวยไชยายากมากๆจริงๆเลยค่ะ
การที่จะเรียนให้ถึงหัวใจของมวยไทยไชยา ไม่ใช่แค่ออกท่าทาง แต่ต้องเรียนให้ลึกซึ้งถึงแก่นแท้ของหัวใจมวยไทยไชยาด้วย ซึ่งครูแปลงก็ถ่ายทอดศิลปะนี้อย่างเข้มงวดให้กับผู้ชิงฝัน เพราะอยากให้เด็กรุ่นใหม่ได้รับรู้ถึงหัวใจของมวยไทยไชยาจริง ๆ แต่ก็มีผู้ชิงฝันหลายคนที่ไม่มีพื้นฐานทางด้านมวยมาก่อนทำให้เป็นโจทย์สุดหินสำหรับเขาคนนี้ เขาจะสามารถฮึดขึ้นมาสู้ได้หรือไม่
ถ้ากำลังถึงจิตถึงก็ไปได้ อย่างน้องพลอยอาจจะไม่ถึงนะกำลังหมดไปเรื่อยๆวินจากท่าไม่สวยเลย
จุดหมายของเรามันอยู่ที่เราจะไขว่คว้า